ค่ะสวัสดีค่ะเช้านี้ก็มาขุดหัวพันธุ์ดอกกระเจียวส่งลูกค้านะคะ ก็ ต้นพันธุ์เราจะขายต้นละ5 บาทนะคะ แล้วทำไมถึงบอกว่า คุ้มต้นละ5 บาทเนี่ยเพราะว่ามาดูกันนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันมีทั้งหัวพันธุ์เนาะแล้วก็ต้นพันธุ์นะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยก็คือถือว่า2ต้นใช่ไหมคะ แล้วก็พอลูกค้าไปถึงแล้ว เดี๋ยวเคาะดินออกหน่อยจะได้เห็นชัดหน่อยนะคะ ก็ลูกค้าสามารถแบ่งได้นะคะ แบ่งได้หรือถ้าไม่แบ่งก็ดีค่ะเพราะว่าถ้าเอาลงไปหมดทั้งอย่างนี้เลยก็คือมันจะแตกกอเร็ว นะคะ เนี่ยได้ทั้งหัวพันธุ์แล้วก็ต้นพันธุ์นะคะ คุ้มมากนะคะไปปลูกลงพอติดปุ๊บเนี่ย สักพักก็จะมีดอกขึ้นแล้วนะคะ และกำไรมากเลยนะคะ เนี่ยเพราะว่า อย่างอันนี้ถือว่า2ต้นใช่ไหมคะเราสามารถ ปกติแล้วเราสามารถแบ่งได้ ทำเป็น2หลุมแต่ว่ามันจะได้มากกว่านั้นนะคะ คือเราแบ่งใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากให้มันแตกกอเร็วก็คือแบ่งเป็น2หลุมเลยนะคะ แต่ถ้าเราอยากแบ่งออกอีกก็สามารถแบ่งได้นะคะเพราะว่าเนี่ยมันมีหัวพันธุ์ติดมาด้วยคือต้นนี้มันมีหัวพันธุ์ติดมาเยอะเนาะเราก็สามารถว่าแบ่งตรงนี้ค่ะ บีออกเลยนะคะ บีตรงนี้ ก็จะได้เพิ่มมาอีกหลุมหนึ่งก็จะเป็น3หลุมถึง4หลุมนะคะ เนี่ย2ต้นแต่ว่าสามารถทำได้เป็น4หลุม แล้วก็พร้อมที่จะออกดอก ถ้าขายพันธุ์ขายหัวพันธุ์นะคะ หัว2หัวต่อหลุมหนึ่งใช่ไหมคะก็จะใช้เวลาประมาณ1เดือนกว่าจะงอกต้นออกมานะคะพอต้นสมบูรณ์แล้วก็จะออกดอกนะคะ แต่อันนี้เราเอาต้นไปปลูกเลย ต้นมันพร้อมแล้วเมื่อต้นสมบูรณ์เลี้ยงอีกนิดหน่อยดอกก็จะออกมาแล้วนะคะ คุ้มมากเลยค่ะช่วงโปรโมชั่นนะคะเนี่ยคือขุดขึ้นมาแล้วมันมีหัวพันธุ์อย่างเงี้ยแถมให้ไปเลยค่ะไม่นับนะคะถือว่าเป็นของแถมให้ลูกค้านะคะ คุ้มค่ะคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม <laughs> แต่เจ้าของสวนรู้สึกจะขาดทุน <laughs> ก็ไม่เป็นไรค่ะถือว่าแบ่งปันกันนะคะ ก็อยากให้ ปลูกผักกินเองเนาะค่ะเผื่อใครที่เป็นทำเป็นอาชีพก็จะได้มีรายได้เสริมนะคะ ทานดีทานง่ายเด็กก็ทานดีเด็กก็ชอบนะคะเป็นผักปลอดสารพิษนะคะผักอินทรีย์ค่ะ สนใจหรือว่ามีปัญหาอะไรติดต่อสอบถามได้นะคะพรประเสริฐฟาร์มนะคะเบอร์โทรนะคะ 0981462896 นะคะ ก็มาดูกันว่า เนี่ยอย่างกอนี้ใช่ไหมคะ กอนี้ก็มีประมาณสัก10ต้นเนาะเนี่ยเมื่อต้นที่ว่าสมบูรณ์แล้วอาหารเขาสมบูรณ์แล้วเขาก็จะออกดอกนะคะ เนี่ย ดอกประมาณนี้กำลังกินนะคะกำลังดีมากเลย แล้วจะบอกว่าวิธีถอนนะคะ ดึงดอกเนี่ย ดึง ไม่มีคนจับกล้องให้เนาะดึงใบคู่อย่างนี้ค่ะ มันบัง ดึงใบคู่ตัวนี้เลยนะคะ เนี่ยใบที่ติดกับดอกนะคะ ขนาบคู่ดอกอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ ใบคู่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาเลยค่ะ ดึงตรงๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้แล้ว ก้านเขาอร่อยมากค่ะ กรอบหวานนะคะ ทานสดได้ ผัดแกงได้นะคะ แกงส้มอร่อยนะคะ อันนี้ดอกไม่โตเท่าไหร่ เพราะว่าช่วงนี้ ฝนทิ้งช่วงนะคะ มีปัญหาอะไรติดต่อสอบถามมาได้นะคะ พรประเสริฐฟาร์มนะคะ สวัสดีค่ะ